สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในสัปดาห์ที่สองเนาะ ในการเรียนออนไลน์ วันนี้ เราก็จะมาพบกันในรายวิชาดนตรีนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย เกี่ยวกับเรื่องลักษณะของเสียงนะคะ ลักษณะของเสียงก็จะมี หลากหลายรูปแบบนะคะ สร้างสรรค์ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นจากดนตรี จากมนุษย์ จากเสียง รอบตัวเรานะคะ ที่เราได้ยินได้ฟังก็จะมีด้วยกัน สามลักษณะใหญ่ๆด้วยกัน จับคู่อันแรกเลยนะคะ จับคู่อันแรกก็จะเป็นเสียงสูง เสียงต่ำ คู่ที่สองคือ เสียงดัง เสียงเบา คู่ที่สามคือ เสียงยาว เสียงสั้น แต่ละอย่างแต่ละลักษณะคู่นั้นก็จะมีความแตกต่างกัน โดยที่เราจะได้ยินเสียงเหล่านั้นรอบๆตัวเราอ่ะมาดูกันนะคะ เสียงสูง กับเสียงต่ำ เช่น เสียงม้า เสียงม้าม้าร้องนะคะ ม้าร้องจะมีลักษณะเสียงสูง ส่วนเจ้ากบตัวนี้ ลักษณะของเสียงเจ้ากบร้องนั้นจะดังอบ อบ ซึ่งเป็นลักษณะเสียงต่ำนะคะ ลักษณะที่ลักษณะต่อไปนะคะเป็นลักษณะของเสียงดังแล้วก็เสียงเบา ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราจุดพลุ หรือเราได้ยินเสียงระเบิดนะคะ ก็จะดังขึ้นเสียงดังบึ้มอะไรอย่างนี้ เสียงดังแบบดังมากอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เราอยู่ไกลๆเราก็จะได้ยิน ชัดเจนนะคะ อันนี้เสียงแมลงที่ ดมดอมเกสรดอกไม้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งเสียงเบาก็คือเสียงกระซิบเวลาเราคุยกันแบบสองคนไม่อยากให้คนอื่นได้ยินอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นเสียงกระซิบเสียงเบานะคะ ลักษณะของเสียงยาวแล้วก็เสียงสั้นนะคะ ลักษณะของสองเสียงนี้ไม่ว่าจะเป็นเสียงไก่ขันเวลาตอนเช้า ไก่ตอนขัน เอกเอกเอกอะไรประมาณนี้ก็จะมีลักษณะเสียง ยาวนะคะ ส่วน ลูกไก่ลูกเป็ดร้องนะคะ จิบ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 กาบกาบกาบอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นลักษณะของเสียงสั้นนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูก็ มีคลิปวิดีโอดีๆมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆนี้จากคุณครูวิภาพรนะคะ ที่จะมามอบความรู้ให้กับเด็กๆดังต่อไปนี้ค่ะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
เรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ เสียงดังกับเสียงเบานะคะ มนุษย์สามารถทำขึ้นได้ หรือสามารถเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติด้วยค่ะ ตัวอย่างเสียงดังนะคะ ก็คือเสียงระเบิดค่ะ เสียงระเบิดนะคะ เกิดขึ้นโดยมนุษย์สร้างขึ้นค่ะ เสียงเบายกตัวอย่างเสียงปรบมือค่ะ เสียงระเบิดนะคะ นักเรียนอาจจะเคยได้ดูนะคะ ได้ยินกันในการ์ตูนมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อเกิดระเบิดขึ้นเนี่ย เสียงก็จะดังมากๆเลยค่ะ ถ้าหากเราอยู่ใกล้เนี่ย นอกจากจะเป็นอันตรายต่อหูของเราแล้วนะคะ ก็จะเป็นอันตรายต่อร่างกายแล้วก็ทรัพย์สินต่างๆด้วยค่ะ เสียงเบานะคะ คุณครูยกตัวอย่างเสียงปรบมือใช่ไหมคะ เสียงปรบมือนะคะ ปรบมือหนึ่งคนนะคะ เสียงก็จะเบาค่ะ แต่ถ้าหากปรบมือหลายๆคนนะคะ เป็นสิบคน เป็นร้อยคน เป็นพันๆคนเนี่ย เสียงปรบมือก็สามารถที่จะดังขึ้นมาได้ค่ะ แบบที่สองนะคะ เสียงดังยกตัวอย่างเสียงตะโกนค่ะ เสียงตะโกนนะคะ เป็นการออกเสียงที่ดังกว่าปกติค่ะ เพื่อให้ผู้ที่อยู่ไกลๆนะคะ สามารถได้ยินเสียงของเราค่ะ มีใครได้ยินไหมคะ มีใครได้ยินครูวิวไหมคะ มีใครได้ยินครูวิวบ้างไหมคะ เสียงเบานะคะ ครูวิวยกตัวอย่างเสียงกระซิบค่ะ เสียงกระซิบนะคะ เป็นการพูดเบาๆนะคะ พูดเบากว่าปกติค่ะ เพื่อไม่ให้ผู้อื่นได้ยินเสียงของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆได้ยินเสียงครูวิวไหมคะ ตอนนี้ครูวิวกำลังกระซิบอยู่นะคะ จากตัวอย่างเสียงตะโกนและเสียงกระซิบนะคะ ก็สามารถเปรียบเทียบได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ว่าเสียงตะโกนนะคะ จะมีลักษณะเสียงที่ดังกว่าปกติค่ะ และเสียงกระซิบนะคะ จะมีลักษณะที่เบากว่าปกติค่ะ ดังนั้นเสียงตะโกนจึงมีเสียงดัง และเสียงกระซิบจึงมีเสียงเบาค่ะ ข้อสองนะคะ เสียงยาวและเสียงสั้นค่ะ เสียงยาวนะคะ ครูวิวยกตัวอย่างเสียงออดค่ะ จากที่ฟังไปสักครู่นะคะ เสียงออดเมื่อกดหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะมีเสียงที่ยาวมากๆเลยค่ะ เสียงสั้นนะคะ ครูวิวยกตัวอย่างเสียงต่อยค่ะ ต่อยในที่นี้ไม่ใช่นักเรียนต่อยกันนะคะ แต่ยกตัวอย่างเสียงต่อยที่เกิดจากนักมวยค่ะ เมื่อนักมวยเนี่ยต่อยหนึ่งครั้งนะคะ เสียงต่อยก็จะเป็นเสียงสั้นๆค่ะ จากเสียงที่ฟังไปเมื่อสักครู่นะคะ เสียงออดจะมีลักษณะเสียงที่ยาวกว่าเสียงต่อยนะคะ เสียงยาวและเสียงสั้นแบบที่สองนะคะ ครูวิวยกตัวอย่างเสียงโทรศัพท์ค่ะ เสียงโทรศัพท์เข้าเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะสังเกตได้ว่ามีลักษณะเสียงที่ยาวพอสมควรเลยค่ะ แต่ถ้าหากยาวกว่านี้แสดงว่าอะไรคะ แสดงว่าไม่มีคนรับโทรศัพท์แน่ๆเลย เสียงสั้นนะคะ ยกตัวอย่างเสียงถ่ายรูปค่ะ เสียงกดถ่ายรูปเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อเราสังเกตดูแล้วเนี่ย ลักษณะเสียงก็จะเป็นเสียงสั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงที่ถ่ายรูปจากโทรศัพท์มือถือ หรือเสียงกดชัตเตอร์จากกล้องนะคะ ก็จะมีลักษณะเสียงที่สั้นค่ะ และเมื่อเรานำมาเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ ระหว่างเสียงโทรศัพท์เข้านะคะ ก็จะมีเสียงที่ยาวกว่าเสียงกดถ่ายรูปค่ะ ข้อสามค่ะ เสียงทุ้มและเสียงแหลมค่ะ เสียงทุ้มนะคะ ยกตัวอย่างเสียงเดินค่ะ การเดินของเรานี่แหละค่ะ การเดินนะคะ จะมีเสียงที่ทุ้มต่ำค่ะ เสียงแหลมนะคะ ยกตัวอย่างเสียงเบรกรถค่ะ เมื่อเราต้องการที่จะหยุดรถกระทันหันนะคะ เราก็จะเบรกรถค่ะ สังเกตได้ว่าเสียงเบรกรถนะคะ จะมีความแหลมนะคะ มากกว่าเสียงการเดินที่เป็นเสียงทุ้มค่ะ แบบที่สองของเสียงทุ้มและเสียงแหลมนะคะ เสียงทุ้มยกตัวอย่างเสียงตีระฆังค่ะ เสียงตีระฆังนะคะ จะมีลักษณะเสียงที่ทุ้มต่ำนะคะ นักเรียนคิดว่าเราจะสามารถฟังเสียงระฆังนี้ได้ที่ไหนตอนไหนบ้างคะ คำตอบก็คือ สามารถฟังได้ที่วัดนะคะ ตอนเย็นพระก็จะออกมาตีระฆังค่ะ เสียงแหลมนะคะ ยกตัวอย่างเสียงนกหวีดค่ะ เสียงนกหวีดนะคะ จะมีลักษณะเสียงที่แหลมนะคะ แหลมกว่าเสียงตีระฆังที่เป็นเสียงทุ้มค่ะ จากตัวอย่างเสียงที่ครู
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอที่จบลงไปก็จะสามารถเพิ่มเติมความรู้ให้กับเด็กๆได้นะคะอ่ะเด็กๆมาดูใบความรู้ใบงานที่คุณครูได้มอบให้ไปนะคะ ใบงานนี้คุณครูขออนุญาตเปลี่ยนนะคะ คุณครูต้องขออภัยด้วยคุณครูทำผิดไปนิดนึงนะคะ คุณครูต้องขออภัยนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆเปลี่ยนคำว่าเร็วเป็นคำว่าสูงนะคะคำว่าช้าเป็นคำว่าต่ำนะคะ โดยให้เด็กๆบอกลักษณะของภาพที่เด็กๆได้เห็นนั้นว่ามันมีลักษณะของเสียงเป็นยังไงนะคะอ่าเด็กๆก็ดูว่าเสียงสุนัขเนี่ยห้องห้องอย่างเงี้ยมันมีลักษณะเสียงเป็นยังไง เสียงสูงหรือเสียงต่ำ เสียงดังหรือเสียงเบานะคะ ให้เด็กๆเขียนลงไป ที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นให้คุณครูด้วยนะคะ ระบายสีให้สวยงาม เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ มาฝากคุณครูด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปหรือสัปดาห์ถัดไปนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ไว้เจอกันเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ